Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว <laughs> ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับในวันจันทร์แห่งนี้นะวันที่ลีกกำลังจะสิ้นสุดลงในเวลา2 ทุ่มนะครับผม <laughs> ลีกนี้เราก็ตี แย่งชิงโตโร่กันนะครับหรือคาโนทอรัสแบบวิบวับวิบวับ <laughs> แล้วผมคิดว่าลีกนี้ก็ไม่ได้ตึงมากนะสำหรับผมนะครับ ก็ ขนาดตัวผมเองนี่ไม่ค่อยมีไฮบริดด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ตึงเกลียวสักเท่าไหร่ตึงเกลียวเรียวลง <laughs> เรียกว่าไม่ลนสักเท่าไหร่โอ้โหไม่ต้องตีมากก็ได้นะครับ สำหรับคนไหนที่แบบว่าไม่ได้เข้ามาตีก็เสียใจด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ตึงเลยอ่ะ <laughs> มันก็ตึงเหมือนกันในแรงบนๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตึงถึงขั้นแบบว่าโอ้โหเราสู้ไม่ได้เลยบางทีแบบว่า3ยกเราชนะยกหนึ่ง3ยกเราชนะ2ยกแพ้ยกหนึ่งอย่างเงี้ยดูดีแต่ว่าโชคร้ายแพ้3ยกเลยแต่ยกที่4เราชนะก็มีนะแต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะในระดับหนึ่งนะครับอ่ะก็ยังไงคนที่มีวี่แววว่าจะได้ก็ดีใจด้วยนะครับส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้เข้ามาตีก็ไม่เป็นไรนะครับลีกหน้าก็ยังมีนะครับอ่ะเช้านี้มาก็จะมีแพ็คอยู่2แพ็คนะครับก็คือแพ็ค กัดทองขนองเดช <laughs> แล้วก็หุยกัดทองอีกแล้วว่าแต่ก็โอกาสก็ได้การ์ดอื่นก็มีนะครับซึ่งใช้สัตว์โลกล้านปีตีนะอ่ะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วตีลีกกันซะหน่อยก็แล้วกันอ่ะก็จะสรุปผลลีกไปในตัวเลยนะ ท่านผมก็อยู่ใน rank Dominator วู้ฮู้ rank เพชรนั่นเองนะครับก็อยู่อันดับที่82นะครับผม <laughs> ก็มีโอกาสตกไหมก็มีโอกาสนะเพราะว่าอันดับสุดท้าย1,000กับ57นะครับ1,000กับ57ผมมี1,001กับ4นะครับห่างกัน50ฝ่าๆนะครับ ก็มีโอกาสตกเหมือนกันนะ <laughs> ดังนั้นอ่ะเช้านี้ เล่นอะไรที่มันแบบ ต้องแบบว่าถึงพริกถึงขิงกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เอ้ยมีตัวไหนที่มันฟื้นละ ถึงพริกถึงขิงหน่อยแล้วกันอ่ะก็จะเอาตัวประมาณนี้ไปก็แล้วกันนะผมก็จะเอาเป็นตัว นี้ไปตัวหนึ่งนี่ไปตัวหนึ่งนี่ไปตัวหนึ่งเลือกแบบไม่ต้องคิดเลยนะเพราะว่าส่วนมากผมจะใช้สูตรนี้นะครับพืชตัวแรกเนื้อตรงกลาง แล้วก็อะไรก็ได้ที่อยู่ข้างหลังนะครับแต่ไม่ใช่พืชนะส่วนใหญ่ แล้วก็เอาแบบแน่ๆเลยผมมักจะเอากินเนื้อไปไว้ตรงกลางนะครับ ทุกเซตเลย ทุกเซตเลยต้องมีเนื้อนะครับเพราะว่าตัวเนื้อนี่แบบว่าตัวพลิกเกมได้สร้างสถานการณ์ได้ปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามได้นะครับแล้วก็เอาไปตายพีชีพได้ด้วยโอเคนะครับอ่ะไปลุย ตัวผมเองตอนนี้ก็ไม่ได้ดูโฆษณานะครับเพราะว่าใช้5แบงค์นะครับ เฮ้ยแต่ลีกนี้ผมโชคดีมากเลยนะผมเอ้ยนี่ไง เห็นไหมบอกแล้วการ์ดเนื้อการ์ดพลิกสถานการณ์โอ้แต่ฝั่งนู้นเลือดไม่ธรรมดาเลยนะพลังโจมตีก็โอ้โหเรียกว่าโอ้ยตัวสุดท้าย1,300อะแต่เลือดน้อยว่ะเลือดน้อยตัวแรกน่ากลัวฝ่านะผมก็จะ ต้องป้องกันดิถ้าไม่ป้องกันก็ไม่อยู่ <laughs> ถ้าไม่ป้องกันก็ลอยน้ำไปเลยนะครับเนี่ยโอเค ตึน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 จะทำอะไรล่ะหัวมง <laughs> นี่อาพโตซอรัสนะเฟ้ยดูตัวละกันโจมตีหนึ่งนะครับมีกักเอาไว้ด้วยอ่ะ มันไม่เปลี่ยนตัวอย่างแน่นอนนะผมคิดเอาไว้นะครับ เพราะไม่มีใครเปลี่ยนตัวมาตายหรอก <laughs> ยกเว้นผมอย่างเดียวเปลี่ยนตัวไปสั่งเวยอ่ะ <laughs> ไม่ธรรมดาอยู่ผม อ้าวโอเค มันเก็บไว้ส่องแล้วอ่ะชิบหายไว้ป่วงเลยนะผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ <laughs> เรียกว่าเปลี่ยนตัวไปตายนะครับมาเลย มีผมคนนั้นที่ทำอย่างนี้คนอื่นไม่มีใครทำอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับมาเลย <laughs> มันโจมตีสามผมเดา เฮ้ยโจมตีสามจริงๆด้วยอ่ะ ล้มไปแล้ว เฮ้ยเหลือสองนะ เหลือสองเล่นยากจะจัด <laughs> เหลือสองเล่นยากจะจัดผมก็จะป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะครับแล้วก็ ป้องกันสอง ผมไม่น่าตายนะน่าจะยังอยู่นะครับ ไม่มั่นใจว่ะป้องกันสามแล้วเหลือไว้สามดีกว่า อันน่ นึกแล้วว่านายต้องเล่นอย่างเงี้ยมาเลย เฮ้ยมีสิทธิ์โจมตีถึง1,300เหมือนกันนะเนี่ยผม คิดผิดไปเปล่าเนี่ย <laughs> เอาเปลี่ยนตัวผมไม่ตายแน่ๆนะเปลี่ยนตัวโอเคเรียบร้อย ตายไหมเอ้ยตายว่ะ damage โอ้ไม่ตาย <laughs> โอเค มันเหลือไว้หนึ่งนะมันเหลือไว้หนึ่งผมก็จะเปลี่ยนตัวนะครับ เหลือไว้หนึ่งใช่ไหมโจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสามโจมตีสี่โอ้โหต้องโจมตียันห้าเลยเหรอโจมตีห้าแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหนึ่งนะครับ อุ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยอ่ะบ้าจะจัดไม่นะโอเค เฮ้ยมีหกเลยอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายจะจัดเลยมันมีหกเลยและคนนี้คำนวณ stack แม่นมากนะครับมาเลย อย่าไปกลัวมัน มันก็แค่โดนโนชิบหายแล้วถ้าโดนเฮ้ยโจมตีสี่เลยอ่ะ ตั้ม ผมหงายท้องไปเลยนะครับ โจมตีสี่มันเหลือสองใช่ไหมผมว่ามันป้องกันสอง เมื่อมันป้องกันสองเราก็จะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกัน สามเหลือไว้สอง เฮ้ยไอคนนี้มุกมันเยอะมุกมันเยอะผมไม่ตายแน่ทีเนี้ยโจมตีมา <laughs> แกผมว่ามันโจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งไอคนเนี้ยคิดเอาไว้นะครับ เฮ้ยโจมตี5ว่ะ โอเคโดนกัดไปหน่อยนะครับซึมไม่หน่อยอะเกือบตายเลยนะครับ ชิบหายแล้วโจมตี1โจมตี2โจมตี3โอ้ย stack ไม่พอปะโถเอ้ยป้องกันไม่อยู่แล้วนะครับผม ตายแพ้ <laughs> ยกแรกมาก็แพ้เลยปะโถเอ้ยโอ้โหดูดิป้องกันไม่อยู่แล้ว529นะครับ พูดเลยงานหนักจัดๆ <laughs> เอ้ยแพ้ปะโถเอ้ยน่าหงุดหงิดจิตใจแพ้แค่ stack เดียว น่าเกลียดจัดๆลาก่อนทีเล็ก <laughs> หุยนี่ขนาดไม่ตึงนะแพ้ไป1แล้วอะ <laughs> ถ้าตึงจะขนาดไหนโอเค มันก็ต้องมีแพ้กันบ้างดิเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าไดโนเสาร์เราไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะไปลุย <laughs> ฉันเอาใหม่ก็ได้ฉันไม่กลัวหรอกยังไงฉันต้องชนะบ้างสักตาบ้างแหละ เฮ้ยดูมันจัดมาให้เราดิ เอามาหิดไปแล้วอะเลือดต้อง 4,000 แน่ <laughs> ดูดิ 4,600 แน่แล้วตัวเนี้ย 3,200 2,900 โอ้โหมีแต่โหดๆดิบๆทั้งนั้นเลยอ่ะอะไรกันวะเนี่ยนี่มันโจมตีเราเกือบตายแล้วเนี่ย <laughs> ดูดิ 1,462 อ่ะเอ้ย68อ่ะโอ้โหตายแล้ว ดาโคเซราทอปนะมาเลย เฮ้ยโจมตีจริงๆด้วยว่ะกะเอาให้เราคางเหลืองเลยอ่ะ <laughs> มันโหดเหี้ยมมากเอามาหิดจัดๆเลยนะเนี่ยมาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอก ป้องกันเอาไว้ก่อนลูก <laughs> ผมว่ามันไม่โจมตีอ่ะมันคิดว่าพลังมันเหลือล้นไงเอ้ยโจมตีว่ะ เอ้ยสต็อก stack มันไม่เก็บด้วยไม่ธรรมดาป้องกัน3ไว้ก่อน ยังไงก็ยังรอดนะครับ <laughs> อดทนไว้ไมโครลูกพ่อยังไงเรายังไม่แพ้ง่ายๆต้องโค่นได้ถึง2ตัวแหละมาเลย ใส่เข้ามาดาโคเซทับ ใจนายได้เปล่าได้เว้ย <laughs> โอ้โหมันกัดอย่างเดียวเลยอ่ะทั้งกัดมันยังไม่พุ่งชนนะโอเค เมื่อมันยังไม่พุ่งชนใช่ไหมผมจะ เล่นอะไรดีอ่ะ เปลี่ยนตัวดีกว่ามา <laughs> เปลี่ยนตัวแล้วก็เก็บไว้3เอาเซ มันจะโจมตีเราไหลก็โจมตีเข้ามาฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว คอยพอกรับ damage ไปลูก <laughs> ถ้ามันโจมตี1นี้ผมเหงาเลยเนี่ยมีสิทธิ์นะเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์นะครับ มาเลยโอ้มันคิดหนักอะดูดิ65แล้ว เฮ้ยโจมตีหมดเลยว่ะโอเค ตั้มผมตายเรียบร้อย <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่น่าสู้ได้ stack ไม่เต็มนะครับ โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โหต้องโจมตียัน5เลยอะ ตัวนี้ 1,200ป้องกัน2ไม่อยู่นะครับตายแล้ว พลังเรามันแตกต่างจากเขาเกินไป งำตาย <laughs> ชาโคกัดตายไปแล้วนะครับ มาเลยทีเล็กบานแฉง ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วเข้ามาเลยดูตัวฉันใหญ่กว่าตั้งเยอะไอหัวโต หายแล้วมันต้องโจมตีผมถึง4นะครับถึงจะล้มได้นะครับ มันคิดหนักเหมือนกัน <laughs> เอ้ยโจมตี4จริงๆด้วยผมคิดว่าตัวสุดท้ายมันแกร่งจะจานเลยนะครับมีเลือดต้อง 2,900 นะครับโอ้โหของผมนี่มันไม่มีเลือดแล้วมันหมดแล้ว <laughs> เลือดเหลือ100 กว่าโจมตี1โจมตี2โจมตี3ยังล้มไม่ได้อีกโอ้โหตายแล้วโจมตี4นะครับเหลือไว้2โอ้โหแพ้อีกแล้ว สู้ไม่ได้เลยตายซะนี่ไหนเรียบร้อย ดู DGM มันจัดมาให้เราแต่ละตัวโอ้โห พี่ยักษ์ยักษ์จริงๆเลยอ่ะ แบทคิโอซอรัสนะครับมาเลย โอ้โหไม่ต้องคำรามแล้วเตะฉันทีเดียวก็กิ้งแล้วมึงเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่จะจัดมา เฮ้ยโดนเตะแล้วเรียบร้อยอุ้ยฟาดห่างว่าโอเค โดนแค่ปลายห่างก็จึ้มหนึ่งก็ตายแล้ว <laughs> โอ้โหแพ้ไป2ยกแล้วอะอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วอย่างเงี้ย เราจะสามารถรักษาตำแหน่งได้หรือไม่เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งครับตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่ะไปเลย แหมมันต้องชนะสักตาแหละมันคงไม่โชคร้ายเสมอไปนะครับ <laughs> แต่ผมไม่ตัดออกนะครับเพราะว่าตัดทำไมอ่ะเราเล่นไปตามจริงนะครับ <laughs> เล่นไปตามเนื้อผ้ากันไปเลย เฮ้ยมีกินเนื้อ2ตัวเลยว่าเอาไม่หิดไปแล้ว แต่ไม่เท่าไหร่นะอุ้ยอันนี้ตั้งแต่สู้มาอันนี้ไม่เท่าไหร่นะมีน้ำตัวเดียวที่น่ากลัวนะครับ ป้องกัน1ไว้ก่อน โอเคมาเลยชาโค <laughs> มันเลเวล39ทำไมมันไม่เลี้ยงให้เป็น40วะ <laughs> มันขาดเวลเดียวอะทำไมมันทำอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ยอาหารมันอาจจะไม่อุดมสมบูรณ์ก็ได้ขนาดตัวน้ำมันยังเลเวลแค่15เองนะครับ ถ้ามาอยู่ของพี่นี่เลเวล20เลยจะบอกให้โอเค ความได้เปรียบมันก็หมดไปแล้วนะครับ <laughs> ก็แกได้ใช้ไปแล้วยังไงล่ะ โอ้โหช้ามากลีลาจะจัดแกได้ใช้ความได้เปรียบของแกไปแล้วทีนี้ก็เลยลีลาไง <laughs> โอ้โหเทพลีลาโอเค พอเทพลีลา ป้องกัน1 2แล้วก็เหลือไว้1ดีป่ะ <laughs> มาเลยโดนทีหนึ่งยังไงก็ไม่ตายอมตะ <laughs> เปลี่ยนตัว เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเพราะมันได้เปรียบนะ โจมตี2โอ้โหคิดเหมือนกันเลยอะจิตใจตรงกันผูกพันรักไหม <laughs> เสร็จโกจิตใจตรงกันโอเคแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ เหนือป้องกัน1กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ย มาเลยทีนี้มันจะโจมตีเท่าไหร่อ่ะ ดูสิถ้าโจมตีน้อยฉันไม่ตายส่วนตายห่าเลยนะจะบอกให้โจมตี4ว่ะตายนะครับ กระเด็นไปเลยอ่ะ กระเด็นอย่างแรง <laughs> มาออกมาโอตแฟง <laughs> ผมก็เรียกว่าโอตแฟงอยู่นั่นแหละพี่เขียวจัดการมันโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ตัวนี้ 1,700 ไม่ป้องกันเลย <laughs> ป้องกันทำไมตายซะอย่าอยู่เลยต่ำตบดังต่ำ มาเลย โอ้โหเพิ่มเป็น 2,600 นะจาก 1,700 นะ โอ้โหผมไม่ได้ผสมมากไม่มีอีกอะเราไม่มีตัวนี้ผสมอีกนะครับ โจมตี4ไหมดูสิมันจะรู้มากไหมผมอยากจะรู้เหมือนกันเฮ้ยโจมตี3นี่เหลือไว้1โอ้โหชิบหายแล้ว เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรตัวสุดท้ายมันแพ้ทางเรานะครับ <laughs> ชินโนใช่ไหมไม่ชินโนดิซูโฮป่ะ โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5นะครับแล้วก็เฮ้ยมี200เอง200เลือด 1,500ป้องกัน1เหลือไว้3มาไม่ตายง่ายหรอกตายซะนี่นะกัดเขาให้กัดเขาที่ดังจมูกเรียบร้อย <laughs> มี200ชนะชัวร์ <laughs> ในที่สุดความได้เปรียบก็ตกมาที่ฉันแล้วดีนะที่ damage มันเยอะแต่เลือดมันหน่อยเดียว <laughs> อะไรจะทำอะไรอิชิตันได้ไม่มีวันโอ้โหแค่สะเก็ดตายซะเถอะจะลากกันลงไปในน้ำ เอาเข่าก็แทงดากแกตายซะเถอะอย่าอยู่เลยไม่นะ กัดกันจังเรียบร้อย10,000 กับ 200มั้ง <laughs> เห็นแวบๆแบบโอ้โหพากไม่ทันเลยทีเดียวเรียกว่าพากไม่ทันเลยทีเดียวอุ้ยได้แต้มมาเข้าแล้วอ่ะแจ๋วแจมโอ้โหดีดขึ้นไปแล้วนะครับ75นะครับ <laughs> คืนนี้แหละฉันจะต้องได้โตโร่ถึง2ตัว เฮ้ยได้การ์ดแจ๋วแจมได้การ์ดก็คือต้องได้แบงค์เขียวนั่นไงเห็นไหม <laughs> โอ้โหได้ของแถมมากมายแจ๋วแจม JW อีก เฮ้ยมี 50,000 ฝ่าแล้วเนี่ยเพิ่งสังเกตนะครับ เล่นลืมๆไปก็มันก็ไม่นานเท่าไหร่นะนานว่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่นานนานว่ะไปอีกตัวหนึ่งนะครับติดใจอิชิตันนะอาจจะชนะอีกก็ได้นะไปเลย มาเลยเช้าๆแห่งนี้คู่ต่อสู้ฉันจะเป็นใคร ใครที่กล้าดีก็ปรากฏตัวออกมา มาเลยเฮ้ยแข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ยนี่เราเอาน้ำมา2ตัวเลย <laughs> เหมือนจะรู้ พูดเลยเหมือนจะรู้เอาน้ำมา2ตัวเลย <laughs> โอ้โหเอ้ยชนะแก่แก่ชนะแง่แก่มันจะแก่แก่อะไร <laughs> เก็บไว้เลยนะครับนี่ยังไงฉันก็ต้องชนะแกอยู่แล้ว <laughs> มา ไม่กล้าแบบไม่กล้าขยับเลยอะเปลี่ยนตัวนะครับโอเคเข้าทางสุดๆ <laughs> ฉันรอให้แกเปลี่ยนตัวมานานแล้วมี800ใช่ไหม ป้องกัน1ป้องกัน2เก็บไว้1อย่างเงี้ยฉันไม่ตายหรอกมาเลย <laughs> มีแค่3เองวันนี้เจอโนโด2เที่ยวแล้วนะครับ แต่เที่ยวนี้แหละฉันจะล้มแก ล้มแกอยู่นี่แหละ เหลือไว้2นะครับโอเค แค่สกิดเราเฉยๆนะเนี่ย <laughs> เหลือไว้2ฉันไม่สนใจแล้วฉันเก็บ stack อย่างเดียวแกจะเหลือไว้เท่าไหร่ก็เรื่องของแก <laughs> ผมว่ามันจะเป็นนาทีสุดท้ายของในชีวิตของแกแล้วพูดกระอึกกากไปหมดอะเพราะมันเช้าๆผมเพิ่งตื่นไงโอเค มันกัดไม่เหลือ stack เลยว่ะโอเคจะจัดเงี้ย ต้องเจอการโจมตีที่ร้ายแรงของฉัน <laughs> ไดเมโทดอนจัดให้พ่อหน่อยสิได้ครับผม ลุย กัดมันวิ่งเข้าไป ตบมาอัซ้ำกระเด็นไปเลยโอ้ยรุนแรงจัดๆ <laughs> แค่พลังตบนะแขนสั้นนิดเดียวโถมีเข่าแทนที่จะพุ่งวิ่งพุ่งไปกัดนะมาเมเทีย <laughs> ทำอะไรไม่กล้าเลยอ่ะไม่กล้าแม้แต่จะขยับเลยนะมา <laughs> เฮ้ยเฉยชีพอ่ะเฉยชีพ นี่เดี๋ยว Cat of the Titan เราก็จะตีแย่งเมเทียกันนะครับนี่คือร่างสุดท้ายของเมเทียนะครับผมอยากได้ชิบหายเลยเฮ้ยอย่างนี้ฉันก็ตายอะดิ กระเด็น <laughs> อุตส่าห์ป้องกันสี่ยังไม่รอดเลยนะครับ โหดร้ายไปแล้ว อุ้ยแต่พลังโจมตีมันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยอะตัวสุดท้าย900เหลือ300นะป้องกัน1ป้องกัน2เฮ้ย900จะเหลือ300ได้ไงโอ้โหนี่มันเหลือ400ฝ่าเลย <laughs> 400ฝ่า เอางี้ดีฝ่า <laughs> เอาความชัวร์ดีฝ่า ตายไม่นะไม่ต้องสนยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้วนี่แค่ฟาดห่างนะเนี่ยโดนลิฟมันโดนไอ้นี่เล็บขบแกแกยังตาย แล้วตัวเล็กกระติกเนี่ยจะทำอะไรฉันได้ มีห่างเป็นปลา <laughs> เอ้ยโจมตีหนึ่งผมชนะแล้วนะครับชนะแบบขาดลอยเลยชนะแบบฉีกเลยทีนี้อันนี้ <laughs> มาในห่างแกก็เป็นปลาแล้วลงไปอยู่ในน้ำกับฉันซะเถอะมาเลย โอ้โหกัดก็ให้ปั่น ซักจนสะอาดเลยทีเดียว <laughs> เป็นไงล่ะเจอระบบน้ำห้าทิศทางเข้าไปเรียบร้อย แล้วสโคซูคัสก็ใช้ท่า Hydro Pump ทำให้ผมชนะไปแล้วนะครับเฮ้ยมันคนละเกม Hydro Pump นี่ไงล่ะ <laughs> มันก็ไม่แน่นะเนอะโปเกมอนน่ะจะได้แรงบันดาลใจไปจากเกมนี้ก็ได้นะ <laughs> ดูลิซาดอนเนี่ยร่างแรกๆเหมือนทีเล็กเลย <laughs> เหมือนแบบวะเฮ้ยไม่เหมือนนะเพราะว่าหัว ไอฮิโตคาเงะเนี่ยเหมือนทีเล็ก นะพอลิซาโดะแล้วนี้มีหัวแหลมๆข้างหลังด้วย <laughs> มานอกเรื่องไปเยอะแล้ว <laughs> ตีอย่างเดียวอะผมไม่สนอะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นโอ้โหไม่มีเนื้อละมั่วไปหมดแล้วเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวนี้นี่อะมา <laughs> ต้องชนะได้บ้างแหละลุย ชนะไปส่องแพ้ไปส่องว่ะ ตาเนี้ยแพ้ขาด <laughs> กล้าพูดเลยตาเนี้ยแพ้ขาด แพ้ขาดลอยอ่ะเพื่อนๆล้มได้ตัวเดียวนะครับเพราะว่าเฮ้ยก็ใกล้เคียงดูดีอยู่นะ ตบมันให้ตายไปเลยดีกว่าไหม <laughs> ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นนะอย่าเพิ่งตบให้มันตายใจเย็นใจเย็นป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับยังไงผมก็ยังรอดนะครับ <laughs> อุ้ยตัวนั้นมีเลือด 1,900 เลยนะ บูดิโจมตี 1,200 แน่ ประมาทไม่ได้นะผมว่ามันเปลี่ยนตัว ไหม อุ้ยลองแก๊บไม่เปลี่ยนสักทีอ่ะ <laughs> เปลี่ยนจริงๆด้วยว่ะโอ้โหมี 1,800 เลยนะ เอากะว่าล้มผมให้ได้เลยนะครับมันมี3ใช่ไหมผมเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง เราเปลี่ยนมั่งก็ได้นะครับมาเลย <laughs> ยังไงฉันก็ยังไม่ตายง่ายๆหรอกมันมี1แต่นะมันมี3ผมทำงี้นะครับ มา เอาเซ จิบหายแล้ว <laughs> จิบหายแล้วได้มาโจมตี2ผมตายเลยมึงไม่บอกว่ามึงจะป้องกันอุ้ยไม่โจมตีว่ะใจดีจะจัดเจ้าแจมโอกาสชนะมาแล้วนะครับ มันมี5ว่ะผมว่ามันต้องใส่ผม5ไม่งั้น มันล้มผมไม่ได้นะ <laughs> เอ้ยโจมตี4เหลือไว้1อีกรู้มากจะจัดไอ้คนนี้ มาบูเสียใจด้วยนะ <laughs> ที่ฉันต้องล้มนายแล้วนะ <laughs> ถึงนาย จะเป็นหนึ่งในตัวผสมโอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหมันต้องโจมตียัน4เลยเหรอผมไม่คิดเลยนะว่าต้องโจมตียัน4นะ600ใช่ไหม600ก็ ป้องกันไหมไม่ป้องอ่ะไม่ป้องไม่แป้งอะไรทั้งนั้นอ่ะมาเลยตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะถึงนายจะเป็นหนึ่งในส่วนผสมของตัวฉัน แต่ฉันก็จำเป็นต้องล้มนายไปแล้วมันเลยไปแล้วมันตายห่าไปนานแล้ว <laughs> พูดช้าไปหน่อยไงโถ่เอ้ย นะบางทีคนพากก็พากไม่ทันไงมาอีไดโมโพดอนแกจะทำอะไรอะ ไม่โจมตีนึกแล้วเชียวว่ามันต้องทำอย่างนี้ <laughs> มันคิดว่าผมต้องป้องกันไงเราโจมตีมันซี่อะไรดีไหม มันไม่ตายผมว่า เฮ้ยโจมตีก็ดีอะโจมตีตายเลยนะน่าตะเกีย มี7 6 1 6 6 2 12 6 3 18โอ้ล้มผมได้สบายเลยเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วแต่มันต้องโจมตียัน7เลยนะถ้าโจมตี6ผมรอดนะเนี่ยโอเค มันก็หมดสแต็กไปนะครับ <laughs> เข้าแผนของเรามันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว โอเค เฮ้ยตัวสุดท้ายเรามี damage บ้างไหมวะ <laughs> ไม่ได้ดูเลยตัวสุดท้ายมี damage เฮ้ยมีสิตัวนี้นี่เป็นตัวความหวังเลยนะเนี่ยชินโนนี่มันตัวความหวังเลยโจมตี1โจมตี2อุ้ยขาดหน่อยเดียวเองอะโจมตี3นะครับ800เหลือ400ฟ้าฟ้า400ฟ้าฟ้า ป้องกัน1ป้องกัน2เหลือไว้3โอเคแค่นี้ก็ล้มได้สบายสบายแล้วตายซะจะอยู่แล้วเฮ้ยเรียบร้อย อุ้ยตัวนี้มี 2,600 มา แต่โจมตี3ผมล้มได้นะ ทาเปจาโลอะไรอะ <laughs> ทาเปจาโลอะไรอะโอ้อ่านไม่ออกชื่อยาวเหลือเกิน ทารัตทาเปจาโลทารัตนะครับตายถ้าเธอจะอยู่เลยไอ้ทารัตเนี่ย นั่นไงเรียบร้อยเอาไม่ห่างฟาดด้วยนี่มันท่า 7.2 ลิตร <laughs> โอ้โห ตายแบบกากแล้วกัก <laughs> แต่สงสัยว่าทำไมตึกไม่พังวะ <laughs> ตึกทำไมไม่พังวะโอ้โหถ้า 7.2 ลิตรนี่ตึกไม่พังแสดงว่าตึกของจูราสสิคปาร์คนี่ไม่ธรรมดานะโครงสร้างมันนะ <laughs> เฮ้ยหรือว่ามันพังเหลือแต่ตอแล้วมันเลยไม่พังอีกบ้าถ้าพังเหลือแต่ตอมันก็ต้องพังอีกดิเฮ้ย50แต่ดีเอ็นเอ 1,000ก็แจ๋วอยู่ <laughs> พูดเลยแจ๋วสุดๆเลยอะพอดีฝ่านะเพราะว่า เอาแค่นี้แหละหอมปากหอมคอแพ้2ชนะ3นะเห็นไหมบอกแล้วไม่ตึงเท่าไหร่นะเพราะว่าแพ้2ก็จริงแต่ชนะ3ตาติดอะก็คิดดูมันเลยไม่ตึงเท่าไหร่นะครับมันก็โอเคอยู่นะขนาดของพี่มีไดโนเสาร์แปลว่า standard Shadow นครธน <laughs> ไอ้ แล้วไปโฆษณาให้เขาทำไมเนี่ย <laughs> standard เฉยๆโอเค <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะส่งเคาะให้ผมมาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็ได้นะก็ได้อยู่ <laughs> ได้หมดแหละ <laughs> เปิดรับสปอนเซอร์ดังนั้นนะครับนะ <laughs> พอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ เป็นยังไงบ้างลีกพอจะได้ตัวบ้างไหมหรือว่าใครที่ไม่ได้ตีไม่อะไรก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้การ์ดก็ไม่ต้องเสียใจไปนะเพราะว่าลีกก็จะหมด2 ทุ่มนี้แล้วนะ ก็คนที่แบบว่ากำลังสู้ฝ่าฟันอะไรก็ขอให้แบบว่าเร่ง speed ตัวเองหน่อยนะครับอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับของพี่เมื่อวานเนี้ยพี่อยู่ตกไปอยู่ rank เงินเลยนะ เมื่อวานตอนเช้าอะตกไปอยู่ rank เงินเลยนะอันดับที่60ฝ่านะครับ ตีเมื่อคืนนะครับไล่ขึ้นมานะครับอยู่อันดับที่60ฝ่าแล้วก็ตกมาเนี่ยครับตกมาเหลือ80ฝ่าแต่ว่าก็ยังอยู่ rank เพชรนะ <laughs> แต่นี่ก็ตีขึ้นมาหน่อยนึงก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นก็คิดว่าน่าจะได้ไม่ยากนะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย